บุฟเฟ่ต์วิธีการกินแบบโจรสลัด ถ้าเอ่ยถึงบุฟเฟ่ต์เชื่อว่านักล่าความอร่อยเนี่ยต้องหูผึ่งแน่ๆ แต่ท่านผู้กินรู้ไหมว่าการเดินทางของเจ้าชื่อเรียกว่าบุฟเฟ่ต์เนี่ยมีที่มายังไง ไปฟัง นำทุกท่านสู่ประเทศสวีเดน ในยุคของนักรบชาวไวกิ้ง ซึ่งเป็นผู้ครองน่านน้ำขณะนั้นเนี่ยชาวไวกิ้งได้สมญานามว่าโจรสลัดแห่งยุโรปเหนือ และการใช้ชีวิตในเรือนานๆ จะทำให้หิวโหยและอ่อนล้า เมื่อมีโอกาสได้ขึ้นฝั่ง สิ่งแรกที่พวกเขาทำก็คือการกว้านซื้ออาหารอย่างบ้าคลั่ง แล้วนำกลับไปกองไว้กลางลำเรือ และลงมือเผด็จศึกอาหารอย่างเต็มกำลัง และเรียกการกินนี้ว่า Brännvinsbord แปลเป็นไทยว่าโต๊ะแห่งวิญญาณ ต่อมาในช่วงต้นศตวรรษที่ 18 ชาวสวีเดนได้เปลี่ยนธรรมเนียมและวัฒนธรรมการกิน จากอาหารที่เคยกองรวมกันแล้วกิน ปรับมาเป็นอาหารที่ขึ้นโต๊ะ เพื่อไว้รับแขกในยามค่ำและเปลี่ยนชื่อเรียกมันว่า Smörgåsbord แปลรวมๆว่าการกินชีสนม เนย ด้วยตนเอง ในขณะเดียวกันเนี่ยชาวฝรั่งเศสก็นำวิธีการกินแบบ Smörgåsbord ไปประยุกต์ใช้ในประเทศฝรั่งเศส โดยการนำอาหารไปวางบนโต๊ะ แต่อาหารที่จะกินนั้น ชาวฝรั่งเศสจะใช้ช้อนและส้อม แล้วเจ้ากล่องที่ใส่ช้อนและส้อมเนี่ยมีชื่อเรียกว่าบัฟเฟตหรือที่คนไทยเรียกบุฟเฟ่นั่นเอง นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ EP 2 มันกว่านี้ สับตะไคร้ไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าใหม่